มหาวิทยาลัยท้าฝัน
นี่คือส่วนหนึ่งของน้องๆนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายที่ได้เปิดโลกทัศน์สัมผัสตัวตนของวิชาชีพสื่อสารมวลชนในโครงการ ดีเจวัยทีน หนึ่งในกิจกรรมดีๆในโครงการบริการวิชาการของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับ
คณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชนให้ความสำคัญกับงานบริการวิชาการแก่สังคม โดยนำศักยภาพการจัดการเรียนการสอน และความสามารถด้านวิชาการและวิชาชีพของอาจารย์ในคณะ มาถ่ายทอดความรู้ให้แก่คนทุกกลุ่มในสังคม อีกทั้งในทุกโครงการจะมีการบูรณาการในรายวิชาที่เปิดสอน เพื่อให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมบริการวิชาการที่คณะได้จัดขึ้น
สำหรับโครงการฝึกอบรม ดีเจวัยทีนนะคะ เป็นโครงการที่ให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการเป็นนักจัดรายการวิทยุ แก่นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ นอกจากนี้เรายังได้เชิญนักจัดรายการวิทยุมืออาชีพ มาร่วมเป็นวิทยากรด้วยค่ะ และเรานะคะก็ยังได้เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชน ได้สัมผัสประสบการณ์การจัดรายการวิทยุในห้องฝึกปฏิบัติการออกอากาศรายการวิทยุจริง ๆ ค่ะ
ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมว่า สนุกมากเลยครับ ได้เข้าใจในสาขาวิชาชีพนี้จริงๆครับ
ดีใจมากๆค่ะที่ได้มีโอกาสจัดรายการวิทยุจริงๆอาจารย์ให้ความรู้ดีมากๆค่ะ
โครงการบริการวิชาการของคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ไม่เพียงแต่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้าร่วมอบรมเท่านั้น หากยังเกิดความร่วมมือ เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ เกิดการบูรณาการความรู้ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยอีกด้วยครับ สนับสนุนความรู้โดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีชั้นนำด้านการผลิตบัณฑิตมืออาชีพ